ผลประกบคู่สมุทรปราการซิตี้เจอกับราศีสไลยูไนเต็ด ได้เจอทีมไทยลีก1สมดังใจหนึ่งเดียวทีมระดับสมัครเล่นในรอบ 32 ทีมฟุตบอลช้างเอฟเอคัพ 2021-2022 นี่คือราศีสไลยูไนเต็ดครับทีมจากจังหวัดศรีสะเกษที่กระแสแรงมากๆครับอย่างว่าครับตอนนี้ทีมจากภาคอีสานกระแสดีทุกทีมจริงๆครับฟุตบอลอีสานกำลัง fever ครับมาพูดถึงราศีสไลยูไนเต็ดครับเรื่องระบบทีมและตัวผู้เล่นดูแล้วช่างพร้อมมากๆครับกับการก้าวข้ามจากสมัครเล่นไปสู่ระดับอาชีพจริงๆครับก็คงเป็นว่าที่น้องใหม่ครับที่จะขึ้นไปเล่นไทยลีก 3 โซนภาคอีสานฤดูกาลหน้าแน่นอนครับอีกหนึ่งประเด็นสำคัญครับราศีสไลยูไนเต็ดใช้ผู้เล่นระดับเยาวชนค่อนข้างเยอะครับผสมผสานกับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในไทยลีก 4 ไทยลีก 3 อยู่มั่งครับแต่ส่วนมากเป็นเด็กปวช ปวส ที่เรียนอยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราศีสไลครับมีทั้งเด็กศรีสะเกษแท้ๆและก็เด็กที่อยู่โซนอีสานจังหวัดใกล้เคียงครับที่เข้ามาเรียนและเล่นฟุตบอลไปด้วยเส้นทางในฟุตบอลช้าง FA ครับของราศีสไลยูไนเต็ดชนะทีมในระดับ TA ด้วยการ2นัดครับจนเข้ามาสู่รอบนี้มาเจอกับสมุทรปราการซิตี้ก็คงสมหวังดังใจแฟนบอลแล้วก็น้องๆนักเตะครับที่อยากจะเจอกับทีมไทยลีก1เกมในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรครับเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่น่าดูมากๆครับ สมุทรปราการซิตี้ฟอร์มไม่ค่อยดีซะด้วยครับตัวหลักเจ็บไปทีมไม่สมบูรณ์ตำแหน่งที่มาทดแทนก็ยังไม่นิ่งเกมนี้อาจจะเป็นไปได้ครับพลิกชนะในเกมหรือจบเสมอดวลจุดโทษก็เป็นไปได้เดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุยสักเล็กน้อยครับกับน้องท็อปน้องเล็กสุดในทีมครับเด็กอายุ 17 ปีกองกลางเท้าซ้ายรูปร่างดีครับและท่านประธานสโมสรของราศีสไลยูไนเต็ดครับ
โอ้โห ไปแล้วข้างในมียังไม่ให้ครับน้องรอมาชัยวัฒน์หนีซ้ายลองยิงนี้เซฟโอ้โห จะยิงบ้างครับ รุ่นน้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านประธานครับเรียนเชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
นุชนาถจารุวงศ์เสถียรประธานสโมสรราศีสไลยูไนเต็ดค่ะ
ครับผม
ท็อปครับทยาวัฒน์น้อมระวีครับ
โอเคครับ เดี๋ยวขอฟังท่านประธานก่อน
ค่ะ
เป็นไงครับมาทำราศีสลายยูไนเต็ด ได้นานหรือยังครับ
ได้2 ปีแล้วค่ะ
ปีแล้วครับ
2 ปีละ
ครับ
ค่ะ
แนวทางยังไงบ้างครับประธานครับ
ก็แนวทางเราก็อยากจะสานฝันเด็กอะ
ครับ
ไปเล่นบอลอาชีพขึ้นไทยลีกให้ได้ค่ะ
ครับ
จุดมุ่งหวังมันอยู่ตรงนั้นค่ะ
ครับก็คือเป้าต่อไปก็ที่3
ค่ะ 3
ครับ ส่วนมากเด็กๆที่เราใช้นี่เป็นยังไงครับท้องถิ่น
เป็นเด็กส่วนมากนะคะเป็นเด็กในศรีสะเกษแล้วก็จะมีเด็กต่างจังหวัดมาจากบุรีรัมย์มาจากอุบลด้วยเป็นบางส่วนเพราะว่าส่วนมากแล้วเขาจะเป็นเด็กนักเรียน
ครับ ครับ
ที่มาเรียนกับเราอ่ะ
มากินนอนกันหลับครับ
แล้วค่ะมาเรียนกับเรามากินนอนอยู่กับเรา
ครับ
แล้วตัวไหนที่เขาอยากเล่นบอลแล้วมีความสามารถมีฝีเท้าอ่ะแล้วก็มีใจอ่ะ <laughs> เราก็พร้อมที่จะดันเขาขึ้นมาค่ะ
ครับครับ โอ้อันนี้คือใช้เด็กใช้นักศึกษาใช้คำนี้แหละใช้นักศึกษาใช้นักเรียนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ได้ครับได้ครับในส่วนของแบบ สวัสดิการของทีมเนี่ยประธานอะไรอย่างไรครับ
โอ้ support หมดทุกอย่าง
รับฟังหมดเลยเลยครับผม
<laughs> ค่ะ
ครับ
ก็ดูแลเขาอ่ะ
อืม
เพราะว่านักเตะเขาก็ต้องกินต้องใช้อ่ะ
ครับผม
ส่วนมากแล้วน้องเขายังไม่มีงานทำแล้วก็ต้อง support ดูแลเหมือนลูกเลยอ่ะ
ครับ ครับ
เจ็บป่วยก็พาไปหาหมอ <laughs> บางทีสตาร์ทพังมั่งอย่างเงี้ย <laughs> ก็ต้อง ดูแลเขาไปค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เสนอทั้งเรื่องเรียนด้วยใช่ไหมครับประธาน
ค่ะทั้งเรื่องเรียนด้วยก็เรียนฟรีค่าเทอมเราไม่เก็บ
อืม ครับ
ค่ะ
อืมประธานฝากถึง น้องๆหรือว่าผู้ปกครองที่สนใจอยากไปอยู่ราศีสไลด์ยูไนเต็ดครับมีช่องทางยังไงบ้างครับ
ก็ ยินดีต้อนรับนะคะเดี๋ยวเราจะประกาศคัดค่ะประกาศคัดในนามของสโมสรราศีสไล
อืมครับ ครับ
ถ้าใครมีใจนะ
ครับ
มีฝีเท้า
ครับ
มาเลยค่ะ
ครับ
เรายินดีต้อนรับค่ะ
ก็คือก็เปิดคัดใครถูกใจแล้วก็
เปิดคัดค่ะค่ะ
รับเข้าแล้วก็ได้เรียนฟรีอีก
ค่ะถ้าติดเราก็ได้เรียนฟรีหมดค่ะ
ครับ อืมครับผมโอเคครับประธานครับเดี๋ยวมาในส่วนของน้องท็อป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่าเด็กสุดในทีม
ครับ
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
ไม่ต้องเกรง
สูงเท่าไหร่เนี่ยสูงเราสูงอะไร
ประมาณ175 176 ครับ
175 75 76
ครับ
ถือว่าสูงเป็นไง ที่พี่เห็นลงไปประมาณ5 นาทีได้มั้ง
ครับ
เป็นไงอันนี้
ก็ แรกๆก็กดดันครับตื่นเต้นครับเพราะไม่ค่อยได้สัมผัสกับเกมใหญ่ๆครับแต่ว่าพอลงไปก็ปรับตัวได้ครับ
<laughs> แล้วกดซ้ายไปหนึ่งโกเซฟใช่ไหม
ใช่ครับ
ปกติตัวเองเล่นตำแหน่งอะไร
ปกติกองกลางครับ
กองกลาง
ครับ
แทบจะขึ้นไปเล่นกองหน้าเลยนะ
ใช่ครับ
โค้ชสั่ง โชว์เกมลุกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ตอนนี้อยู่ปีปวชปีอะไร
ปี3ครับ
ปี3เราก็คาดหวังกับฟุตบอลอาชีพเลยไหม
ก็คาดหวังอยู่ครับอยากจะไปให้ถึงที่สุดนะครับ
อ่าฮะ
จนกว่าจะ
ติดทีมชาติ
โอเคก็คือเราก็อยากเล่นอาชีพแหละ
ใช่ครับ
สักทีมหนึ่งทีมใดทีมหนึ่งแล้วก็ลีก
ใช่ครับ
ถ้าต่อยอดต่อไปเผื่อ ราศีใสราศีสลายขายตัวได้ก็ไป
ครับ
<laughs> ครับผม ฝากแฟนๆบอลหน่อยครับทั้งประธานด้วยทั้งน้องท็อปเลยครับฝากแฟนคลับเลยครับ
ค่ะ ขอฝาก FC ราศีสไลด์ยูไนเต็ดนะคะช่วยเชียร์ด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ก็ขอฝากแฟนบอลราศีสไลยูไนเต็ดนะครับช่วยเชียร์พวกเราไปเรื่อยๆนะครับพวกผมจะทำให้ดี ขึ้นไปเรื่อยครับแล้วก็ไปให้ถึงที่สุดครับขอบคุณครับ